เบื่อกันไหมสำหรับโฆษณากวนใจ ถึงช็อตเด็ดทีไรแม่งเด้งขึ้นมาทุกที ปัญหานี้จะหมดไปครับ ถ้าคุณซื้อ YouTube Premium กับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop ไม่ใช่เว็บพนันเด้ออย่าเข้าใจผิด มีขายตั้งแต่รายวันยันรายปีเลยนะครับ เริ่มต้นแค่เดือนละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ส่วนรายปีก็มีเช่นกันนะครับ ราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า แต่ถ้าบอกว่ามาจากกังฟูเนี่ยเขาลดให้ หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับผม กูว่ารูปมันแปลกๆ และนอกจากนี้นะครับ ทางเว็บก็ยังมีบริการแอปพรีเมียมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Spotify True ไอ ดี นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการเติมเกมออนไลน์ครับ เช่น อาร์ วี Free Fire Valorant พับ จี Mobile และยังมีเกมมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับ ยังไงก็ฝากเว็บสปอนเซอร์ของผมไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วยนะครับสำหรับเว็บ เค หนึ่งหกแปด Shop
โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอโทษที่หายไปนานนะครับ แต่ตอนนี้ก็แบบว่ายังไม่ได้พร้อมจะกลับมาขนาดนั้น แต่ว่ากลัวช่องมันจะร้างนะครับ ก็เลยกลับมาถ่ายคลิปนะครับ สังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยจะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับช่วงนี้นะครับ อืม เป็นฝุ่นแม่งเยอะจัดแต่กรุงเทพอะนะครับ <laughs> โอเค เพื่อไม่เป็นการนอกเรื่องนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้ามีดพิษตัวใหม่กันนะครับ มีดพิษตัวนี้เลยนะครับ เป็น skin Pink Love นะครับ อันนี้น่าจะเป็น skin ต้อนรับวาเลนไทน์นะครับ มาแบบว่าเดี่ยวๆเลยนะครับสำหรับมีดตัวนี้ ซึ่งวิธีการหาเราสามารถเข้ามาเช็คได้ตรงนี้นะครับ เนี่ย รับอย่างไรทำ space นี่ตรงนี้นะครับ ผมเช็คกับสดๆเลยนะครับ คลิปนี้ถ่ายสดๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นี่เราก็ต้องสุ่ม รู้สึกว่ามันต้องสุ่มให้มันได้ร้อยห้าสิบมั้งนะครับ ถึงจะเปิดเราได้เนี่ยมานะครับ ใครมีข้อมูลก็ตามนั้นนะครับ เมนไว้ด้วยนะครับ ผมมารีวิวอย่างเดียวนะ ข้อมูลเบื้องต้นก็คือเป็นมีด แปดจุดห้า ดาวนะครับ ทำลาย สองร้อยยี่สิบห้า เอ้ย สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เคลื่อนที่ แปดสิบหก นะครับ ระดับหายาก หนึ่งร้อย นะครับ สิทธิประโยชน์ก็คือไม่วางขายในไอเทมมอลนะครับ ตายแล้วไอเทมไม่ drop นะครับ ไอคอนค่าพิเศษ skill พี วี อี เกาะบวกสองนะครับ แล้วก็ โอ้โห วันนี้ยาวมาก เดี๋ยวใครอยากอ่านก็หยุดคลิปไว้แล้วกันนะครับ ตามนี้นะครับ ไปเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวในเกมกันดีกว่านะครับ โอเคครับ พออยู่ในเกมมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่า ตามนี้เลยนะครับ จะแบบสวยๆนิดนึง แล้วก็มีหัวใจ เอฟเฟกต์หัวใจอะไรประมาณนี้ แล้วก็เวลาฟันเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ ฝั่งตรงข้ามเห็นเอฟเฟกต์ป่าวะ เฮ้ย ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นอยู่นะทุกคน ลองดูในจอข้างล่างอะนะครับ อืม แล้วคลิกขวา เฮ้ย คลิกขวาก็เห็นนะครับ โอ้ ถ้าเล่นเป็น Ghost นี่ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบเห็นเอฟเฟกต์แบบว่าชัดไหมนะเนี่ย <laughs> โอเค ลองคลิกซ้ายฟันตัวครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวเลือดร้อยหนึ่งแล้วก็เกาะร้อยแปดสิบ เอ้ย ร้อย ร้อยเก้าสิบนะครับ อุ้ย คลิกซ้ายฟันตัวทีเดียวตายเลยนะครับ ฟันขา ฟันขาทีเดียวก็ตายนะครับ ฟันหัวคงไม่ต้อง test แล้วมั้งเนี่ย อ่ะ test ให้หน่อยก็ได้อ่ะ เรียบร้อยครับ คลิกซ้ายคือฟันตายทุกส่วนนะครับ เลือดร้อยหนึ่งเนี่ยนะครับ คลิกขวาก็ตายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับมีดนี้ในโหมด พี วี พี นะครับ เดี๋ยวลองไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันในโหมดมัมมี่มั่งดีกว่านะครับ เออ เกือบลืม test ในโหมดมัมมี่นะครับ ฟันฟาโรห์กี่ทีตายมันดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ทีตายนะครับ โอ้โห ฝั่งนู้นฟาโรห์ไม่มีเกาะพันด้วยนะครับแบบเกาะเต็มๆเลยนะครับ แล้วชาร์จเต็มอะ ชาร์จเต็มฟันหัวปุ๊บ สองครั้งตายปะเนี่ยเฮีย อ้าวไม่โดนเอ้ากำ นะครับ ชาร์จเต็มฟันสามครั้งตายนะครับอืมประมาณนี้นะครับ ลองคลิกซ้ายดิ พอคลิกซ้ายไอ้มีดตัวนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับอืม มาปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยคลิกซ้ายสี่ทีตายโคตรแรงครับ บอกเลยนะถ้าแบบเอามีดตัวนี้ไล่ฟันฟาโรนะมัมมี่นะตายแน่นอนนะครับสี่ห้าทีเนี่ยไม่เกินเนี้ยนะครับเด้งเดี้ยงเดี้ยงเด้งอะไร สมมติว่าเราจะจำลองการเล่นนะเฮ้ยชึบหนึ่งชึบสอง สาม สี่เนี่ยฟันแค่นี้ตายแล้ววะนะครับอืมแล้วแบบว่าชาร์จไม่เต็มนะชาร์จแค่แบบนิดเดียวเนี่ยนะครับอืม โอเคถือว่าแรงใช้ได้ในบทมัมมี่นะครับ โอเคครับแต่เรามาลอง test กันในด่าน พี วี อี บ้างแล้วกันนะครับสำหรับด่านป่าช้าวัดดอนนะครับด่านนี้ก็ บอสถึกนะครับใช้ได้เลยแหละเดี๋ยวลองดูว่ามันจะไหวไหมสำหรับมีดพิษเล่มเดียวเนี่ยนะครับ Let's go นี่เลยครับมาถึงแล้วก็ฟันค้างเลยครับ อืมไม่ต้องทำอะไรแล้วแนวมอนก็ตายแล้วครับ โอเคครับเอ้ยผมมีปืนบักยิงไวอยู่นี่หว่า เดี๋ยวลองเอามาใช้ดูด้วยนะครับ ปึ๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไอหมามึงรอกูแป๊บ นี่เลยครับใช้ปืนบักยิงไวคอมโบกับมีดครับ ปึ๊บ มา ลุย อ่าโอเค อ่าจะได้ไวๆขึ้นนะครับ <laughs> ทีนี้ฟันโคตรถี่นะครับ นี่ไงเรียบร้อยอุ้ยแห้งแห้ง แม่งมอนแห้งหมดแล้วตอนนี้ ไอ้ข้างบนในข้างบนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ คลิกขวาระเบิดตุ้มเรียบร้อย แตกหมดครับ มาลองดูกับบอสตัวนี้ดูนะครับ จะไวหรือช้าต้องมาดูกัน นะครับ อืม เข้าเท่าไหร่อ่ะ ร่างนี้มันเข้าเบาปะ ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งนะเมื่อกี้เห็น damage หมื่นหนึ่ง เนี่ยหมื่นแปดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ นี่ร่างนี้เข้าแรงครับหมื่นหกครับร่างนี้ ปึ๊บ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  อุ้ยนี้เข้าสามหมื่นครับทุกคน เออ แรงนะเนี่ย ชิบหาย เอาใหม่เอาใหม่ฆ่าตายครับ ลงคนเดียวเราต้องฆ่าตัวตายครับเราไม่ได้ลงหลายคนไง บักยิงไว้แป๊บนึง ปึ๊บ ตุ้มเรียบร้อยครับระเบิดไปครับ ธรรมดาเข้าเลยเข้าหมื่นสองนะครับเมื่อกี้ โอเค สิบสิบสิบ อ๋อดูเลขข้างล่างนี่ไง นี่ครับเราก็ดูเลขข้างล่างครับตรงนี้ครับ ผมก็ไม่มองข้างบนว่าหาเลขไม่เจอนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับไวครับ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบไอ้มีดไอ้มีดอีกอันหนึ่งมากกว่า ไอ้มีดตัวเนี้ย ไหนวะได้เอามาปะวะไม่ได้เอามาด้วย ไอ้มีดที่มันเป็นสีฟ้าที่ผมเคยรีวิวไปอะนะครับคลิปที่แล้วอะ อันนั้นอะชอบอันนั้นมากกว่าครับ อันนั้นมันไวกว่านะครับ แต่มีดพิษนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะก็ไม่ได้แย่นะครับ เฮ้ย นี่คือร่างอะไรอะมันจะปล่อยอะไรมาวะ วันนี้เราเราต้องยิงเสา เสาสีแดงเสาสีแดง โอเคครับยิงให้หมดครับ อีกเสาหนึ่ง โอเคหมดแล้วเนาะ ต้องบักใหม่ โอเค ปึ๊บ โอเคครับ ระเบิดไปสวย นี่ครับเราก็ระเบิดไปเลยครับ แต่มันก็ค่อนข้างช้าอยู่นะเนี่ยเอาจริงอะถ้ามันไม่ใช่ร่างดำอะถ้ามันร่างดำก็ไวอะ เมื่อไหร่มึงจะเข้าร่างดำไม่กลัวเนี่ย เข้าร่างดำไม่ได้ดิพี่ เนี่ยเข้าเทียร์สามพันแล้วตอนนี้ครับ ทำไมคลิกขวาไม่ได้อะ เดี๋ยวนะ บักวะเนี่ยกู ค่อนข้างที่จะงงอยู่กับมีดตัวนี้ เฮ้ยมันคลิกขวาไม่ได้ทุกคน <laughs> อะไรวะเนี่ยมันบั๊กเหรอวะ ไม่เป็นไรเอามีดตัวนี้ปิดงานแล้วกันอย่างนั้นนะในเมื่อมึงบั๊กขนาดเนี้ย ปุ๊บ <coughs> มาดิเอามีดตัวนี้ปิดงานแม่งเลย ไม่งอครับไม่งอครับ เรียบร้อยตายปะ นี่ครับมีดตัวนี้มันเคลียร์ไวจริงครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะครับมีดพิษตัวนี้ก็ถามว่ามันดีกว่ามีดแบบว่า skin ที่ผ่านๆมาไหมผมว่ามันก็ก็ดีขึ้นนะครับ damage มันก็แรงขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่ามาตรฐานก็คือมีดพิษทั่วไปนั่นแหละครับอืม damage ก็ต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนการใช้งานก็เหมือนเดิมเลยนะรีวิวประมาณนี้แล้วกัน นะครับ รวมๆแล้วก็เหมือนเดิมแหละแต่แค่เอฟเฟกต์มันสวยขึ้นนะครับอันนี้คือสรุปนะครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ